นี่ตำบลนั้นคือ ตำบลนั้นนะแม่ใช่ใช่ไหม
ตำบลบางแพอ่าวันนี้เจอคันนี้เจอป้าทองพูน ที่สมเนตรอ่า
พูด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  เข้าได้ตรงนี้เหรอ
อาเชิญเชิญมาที่แปดแล้ว
บางเช้าเขาต้มน้ำใส่กัญชา
ฮะ
เขาลุกเขาที่นี่แล้วพระก็อยู่
อยู่นู่นอยู่นี่อยู่นี่หลวงพ่อขึ้นศาลาแล้ว พ่อขึ้นศาลาไปแล้ว อ่าเชิญเชิญเชิญ สวัสดีครับวันนี้เป็นวัดที่แปดแล้วนะครับวัดชื่อวัดศิริสุขาราม ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะนี้กำลังเตรียม
พ่อนิมนต์พระก่อนเดี๋ยว
อะไรคิดได้อะ
ทีมการแบบไหนก็แบบ สิ่งหลายวัดนะสิ่งหลายวัด
ไม่มีอะไร
โยมจะรับศีลได้หรือจะขอทานเลยก็ได้ แล้วแต่โยม ก็จะ เดินทางที่ขึ้น ถ้าถ้าเจอวัดแรก วัดซ้ายมือวัดที่ขวามือเป็นการที่พระคือ ที่กลาง อะไรแบบนี้อาจจะมีหนัก มันจะเป็นประตูเลย มันก็สว่างเลย สว่าง ก็สอน จะสอนที่พระตรงนี้ เจอกับที่พระที่ โยมนะครับ กลับไงเลยเจริญพร
พร้อมกันแล้วเนาะครูบาอาจารย์พร้อม ตั้งนะโมพร้อมกัน นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ญาตกานัง
ยาตกานัง
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี
พร้อม่ทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศบุญกุศลน
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ให้กับผู้มีพระคุณ
ให้กับผู้มีพระคุณ
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
อุปัชฌาย์อาจารย์
อุปัชฌาย์อาจารย์
ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลทานบารมี
บุญกุศลทานบารมี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำมาแล้วในวันนี้
ได้กระทำมาแล้วในวันนี้
ขอข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ทุกภพทุกชาติไป
ทุกภพทุกชาติไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
น้ำลงไปเดียวรับทาน เอาเอาเอาก่อนนะเอาก่อนนะเดี๋ยวนะ
จับตรงไหนนะ
เราไม่มี
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินารัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาติวินาสันตุจเตจะสาทยสิทธิธนาลาภังโสติปัจยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โรคามุทิกยสวาสตวัสสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
เสียงดังนี่ห้าพันปี เราสบาย แต่เสียงค่อยๆถอยกันไป คือวัดวัดสามดนตรีคนมา โอ้ขอบคุณพ่อเลย ได้ไม่เจอหลวงพ่อเจ้าหลวงพ่อ
ดีมากเลย
เจ้า จะ ได้ใช่ ครับพิจารณาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าทุกวันเย็นเช้า ทำวัดสามทั้งปี เราไม่หยุด รู้จักวัดไหมวัดศิริสุขาราม ที่ ตำบลช่างเด็กอำเภอ
ที่นี่วัดอะไรนะ
เดียวที่ลอด
เจดีย์
ลอดโบสถ์ได้ เป็นโบสถ์เดียวในอยุธยาที่ลอดใต้ท้องโบสถ์ได้
โยมจะไปทุกวันเลย น้ำมนต์อยู่ที่หลวงพ่อ น้ำมนต์ที่หลวงพ่อ
นี่ก็สุดยอดแล้วก็นี่ก็ทำวัดทั้งปีเข้าพรรษาสามหนตีสี่ตอนเช้าแล้วก็เย็นแต่ก็ทำวัด
ว่าได้มาแต่
ทำ
เมื่อวานนี้เจอมนต์มนต์บาทคน ที่หลวงพ่อ กี่โมงแล้วก็มาห้าโมง
โบสถ์พ่อเข้ามา
วัดอะไรอีกวัดอะไรอีก
โบสถ์เปิดได้
มาไม่มีอะไรให้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ
ไม่มาแต่ละตัว
อืม
โอ้ นิมิตใหม่ครับ
เออ เขาจะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะโต๊ะโต๊ะองค์ใหญ่เลยเรื่ององค์ใหญ่เลย
วันนี้เพิ่งขึ้นเสาเอกไปครับวันนี้เป็นวันดีเพราะว่าวันนี้เขาทำเลิกขึ้นเสาเอกข้างหน้าเลยจะ
แล้วไม่เจอลูกก็อะไรละมากโอกาสดีมาก
ว่า
ทำพิธีกันเลย
อ๋อ
ครับเพราะว่ามันจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จโตแล้วก็เป็นไอ้นี่
ไม่ได้นะ อ๋อ นิดเดียว
พระอาจารย์ คือจะขึ้นวันนี้เนี่ยขึ้นเสาเอกเสาโทวันนี้แต่ว่าวันนี้วันดีวันนี้เลิกดี
นี่ ผ่านไปแล้ว
แล้วเปิดเรียนได้
เออ
จะทำฟังว่า
ก็
พระรุ่นเดี๋ยวจะเข้า
นี่ละจดไปจดไปจด
อ่าได้ได้นะเอาเอามาไว้ได้
จดแล้วหมายความว่าจะมีงานก็คือ
ได้
สวัสดีครับ ก็เป็นอันทำพิธีถวายสังฆทานเป็นอันเรียบร้อยวัดที่แปดวัด
นอกจากใน ใน นั่น
ศิริสุขาราม
เพิ่ง
อำเภอบางไทรพระนครศรีอยุธยาขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม